สวัสดีค่ะ คุณป้าพาถักนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเดิมหลังจากที่หายไปเกือบสองเดือน ก็ไม่ได้ไปไหนยังอยู่กับงานถักโครเชต์เหมือนเช่นเดิม เพียงแต่ไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาอัดคลิปให้ได้รับชมกันนะคะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย เพราะว่าคุณป้ามีงานออเดอร์งานถักอะไรเข้ามาให้คุณป้าได้ถัก เรื่อยๆ ก็ต้องขอขอบคุณคุณลูกค้าที่อุดหนุนสั่งงานเข้ามา แล้วก็ขอบคุณ YouTube ที่มีพื้นที่ให้เราได้พบเจอกันนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณป้าก็จะพาถักบิกินี่ให้เด็กๆกัน มารับชมแล้วก็ถักไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ เราจะมาดูวิธีการถักบิกินี่ตัวนี้กันนะคะ ก็จะเป็นการถักต่อดอกสี่เหลี่ยมง่ายๆ เราจะใช้วิธีผูก ด้านหลังนะคะ แล้วก็ตรง ช่วงตรงคอเราก็จะใช้วิธีผูกเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการถักกัน มาดูไหมที่เราจะใช้ถักนะคะ คุณป้าจะใช้ไหมเบอร์ยี่สิบนะคะ สำหรับสีที่จะใช้ถักตามชอบใจเลยนะคะ ให้เลือกสีได้ตามชอบใจ อันนี้คุณป้าเลือกสีที่มานะคะ เพราะว่าสีที่เป็นตัวอย่างหมดไปแล้วนะคะ จะใช้ไม่เยอะค่ะ อย่าง เพราะว่าใช้แค่ห้าดอกเนาะ แต่เราก็ต้องซื้อมา สี หนึ่งก็ร้อยกรัมนะคะ อันนี้ที่เหลือจากตัว ที่เป็นตัวอย่างนะคะ ก็ ใส่ดอกข้างในก็พอได้นะคะ เข็มก็เหมือนเดิมนะคะ คุณป้าก็ใช้เข็มเบอร์ สองหรือ หนึ่งจุดห้า มิลนะคะ ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูวิธีถักกันค่ะ เราจะเริ่มต้นด้วยการถักโซ่นะคะ ทำเป็นห่วงวงกลม โซ่หก แล้วก็ทำเป็นห่วงวงกลมแบบนี้ จากนั้นเริ่มต้นด้วยโซ่สี่ จิ้มลงไปในวงกลม พันหนึ่งครั้งนะคะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็พันหนึ่งครั้ง เป็นการถักง่ายๆเนาะ ถักไปเลยค่ะ ในวงกลมนี้จะมีอยู่สิบหกหลัก แล้วก็ขั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ ถักให้เต็มเลยค่ะ เต็มวงกลมนี้สิบหกหลัก ค่ะ พอครบแถวแล้วเราก็จะได้งานแบบนี้นะคะ ตัดไหมเลยนะคะ แล้วเราก็จะต่ออีกสีหนึ่ง ต่อลงตรงช่องที่โซ่หนึ่งเลยนะคะ มาดูแถวที่สอง เราก็ขึ้นต้นโซ่สาม ตรงในช่องนะคะ จิ้มลงในช่องแบบนี้ จะมีอยู่สามหลัก จากนั้นโซ่สอง จิ้มเข้าไปในช่อง เราจะถักแบบนี้นะคะ ให้ครบแถวเลย จะมีอยู่ช่วงลายสิบหกนะคะ ตรงนี้นะคะ นับดูจะมีอยู่สิบหกนะคะถักให้ครบแถวค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ คุณป้าก็จะเริ่มต้นให้ดู จากนั้นก็ให้ถักไปให้ครบแถว พอครบแถวแล้วเราก็จะได้งานแบบนี้นะคะ มาดูแถวที่สามกันต่อเลย แล้วก็จะสลับสีเริ่มต้นก็โซ่สามเหมือนเดิม แต่ตรงนี้เราจะพันขึ้นมาให้ได้สี่ครั้ง ตรงนี้เราจะโซ่สาม เราจะถักลงตรงช่องนะคะ จะได้แบบนี้ คุณป้าก็จะเริ่มต้นให้ดูนะคะ แล้วก็ถักไปให้ได้ครบแถว นี่ค่ะ ก็จะได้งานแบบนี้ ลงมือเลยค่ะ ถักให้ได้ครบแถว พอครบแถวที่สี่นะคะ เราก็จะได้งานหน้าตาแบบนี้ มาเลย มาดูแถวที่ห้ากันต่อเลย เราจะเริ่มต้นตรงช่องแบบนี้นะคะ เริ่มต้นโซ่สาม พันหนึ่งครั้งในช่องให้ได้สามหลัก โซ่หนึ่ง ข้ามมาเลย มาตรงช่องนี้ นี่ค่ะ ทำให้ได้สามลายแบบนี้ โซ่หนึ่ง ทีนี้เราจะพันสองครั้ง เพื่อที่จะทำสี่เหลี่ยมนะคะ เพื่อที่จะทำให้มันเป็นสี่เหลี่ยม โซ่สามค่ะ จากนั้นโซ่หนึ่งมาตรงนี้เราก็พันครั้งเดียวนะคะ ก็เหมือนเช่นเดิมนะคะ ถักให้ได้สามตัวแบบนี้ อย่าลืมโซ่หนึ่งนะ พอได้สามตัวแล้ว เราก็จะพันสองครั้ง ก็โซ่สาม สังเกตง่ายๆนะคะ ตรงที่เราพันสองครั้งนี้ ก็จะโซ่สาม จากนั้นก็จะเป็นโซ่หนึ่งตลอดเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซ่หนึ่ง มีแค่ตรงที่เราจะทำมุมนะคะ จะเป็นโซ่สาม เข้าใจตามนี้เนาะ ถักให้เหมือนกันเลยกับสองเหลี่ยมนี้นะคะ นี่เราได้สองเหลี่ยมแล้วนะคะ ค่ะ ถักให้ครบแถวเลยค่ะ เราจะครบแถวแล้วนะคะ ก็จะได้สี่เหลี่ยมแบบนี้ มาดูแถวต่อไปเลย ซึ่งเป็นแถวสุดท้ายนะคะ พอเราจบงานแบบนี้เราจะเลื่อน เลื่อนให้เขาไปอยู่ตรงช่องนะคะ นี่ให้มาอยู่ตรงช่องแบบนี้ โซ่สาม เราก็เริ่มแถวใหม่ไปเลย มาถึงตรงนี้ก็จะถักไม่ต้องนับแล้วนะคะ เราจะถักตามลายของเขาไปเลยเนาะ โซ่หนึ่ง อย่าลืมตรงนี้เราจะต้องพันสองครั้งนะคะตรงนี้ก็โซ่สามเหมือนเดิมตรงที่เราพันสองครั้งก็จะอยู่ตรงมุม ทุกมุมเลยนะคะ สี่มุมตรงนี้มุมที่สองแล้ว คุณป้าจะทำให้ดูสองมุมนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นแถวสุดท้ายแล้ว ทั้งหมดก็จะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแถว มีอยู่ห้าแถวนะคะ ค่ะ ลงมือเลยค่ะ พอครบแถวแล้วก็ตัดไหมได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะมาเริ่มแผ่นต่อไป ค่ะ ทีนี้มาดูแผ่นที่สองกันนะคะ ก็จะถักเหมือนกับแผ่นแรกทุกอย่างเลยนะคะ เพียงแต่เราถัก แค่สี่แถว แถวที่ห้าเราจะเอาไว้ต่อกันนะคะ มาดูเลยค่ะวิธีการต่อ ก็เหมือนเดิมนะคะ นี่เราจะเลื่อน มาไว้ตรงช่องก่อนนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็ถักเหมือน ดอกแรกนี่แหละแถวที่แถวสุดท้ายเนี่ยค่ะ เพียงแต่ว่าเราจะทำการต่อในแถวนี้ ตรงมุมนี้นะคะที่เราจะทำการต่อ ตรงที่เราต่อเราจะโซ่หนึ่ง ปกติจะโซ่สาม มาเลยค่ะ หยิบขึ้นมาเลย มาต่อตรงมุม ให้ด้านที่ ไม่สวยอยู่ข้างในนะคะ ประกบกันแบบนี้เวลาต่อ เราจะถักคอทอ หรือถัก เอ็ก นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง แต่ช่วงที่เราถักหลักนี่ก็เหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ เราได้ทำการต่อแล้ว จากนั้นโซ่หนึ่ง แถวสุดท้ายนี่ก็ถัก เหมือนแผ่นแรกทุกอย่างเลยนะคะ คุณป้าจะต่อให้ดู นี่ตรงมุมนี้ก็เหมือนเดิม นะคะ เราจะต่อแบบนี้ ช่วงสองแผ่นแรกนี่เราจะต่อแค่มุมเดียวนะคะ แล้วก็ถักไปรอบเลยค่ะ ถักเหมือนเดิมเลย ถักให้ครบแถว ค่ะ แล้วก็ต่อเสร็จแล้วนะคะ สองแผ่นนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ ด้านหน้าอกเนาะ ค่ะ แล้วก็ถักอีกสามแผ่นนะคะ ถักอีกสามแผ่นเพื่อที่จะมาต่อเป็นตัวตัวข้างล่างนี้ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันในคลิปที่สองนะคะ ให้ถักไปอีกสามแผ่นเราจะมาต่อตัวนี้นะคะ วิธีการต่อแล้วก็รายละเอียดเดี๋ยวเราจะไปถักกันในคลิปที่สองนะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าใช่ก็กดแชร์กันออกไปนะคะ ถ้าชอบใจก็กดติดตามได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะรีบไปทำคลิปที่สองมาให้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันในคลิปที่สองค่ะ